สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำนะครับร้าน lnblackm Termgame นะครับ ถูกปลอดภัยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ให้บริการรวดเร็วทันใจ ประหยัดกว่าเติมเอง มั่นใจความปลอดภัยครับเพจมีผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสน คน ขนาดราคา Kingdom Plus แค่ เก้าสิบเก้า บาท แพ็กอื่นจะถูกขนาดไหน และมีโปรโมชั่นมากมาย เติมกับร้าน lnblackm Termgame Android ลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ iOS ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มสุดๆไปเลย ถ้าเพื่อนๆอยากเติมนะครับ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาจัดทีมผ่าน episode สิบสาม ธรรมดานะครับ เน้น auto แล้วก็ สาม ดาวทุกด่านเลยนะครับ ผมจะแบ่งเป็น สอง เซตนะครับ เดี๋ยวมาดูเซตแรกกันนะ เซตแรกนะครับ ประกอบด้วยโฮลี่ครับ นางฟ้าทะเล เอเค เพียว แล้วก็พายฟักทองนะครับ สมบัติที่ใช้นะครับจะเป็นตำรานาฬิกา แล้วก็เขาป้องกันนะครับ ส่วนด่านที่ใช้ลงนะครับเป็นด่าน สิบสามขีดสิบ นะครับ ด่านนี้บอสค่อนข้างอึดมากนะครับ เดี๋ยวไปดูการลงกันนะ ถ้าเพื่อนๆท็อปปิ้งยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ แนะนำให้เปลี่ยนเขาป้องกันเป็นแว่นตาได้นะครับ แว่นตามันจะล้าง buff นะครับ แล้วก็จะฮิวเลือดให้ทีมเราด้วยนะ อ่ะ ตอนนี้ก็ auto สบายนะครับ ไม่ยากนะ สำหรับด่านทั่วไปนะครับ ด่านมอนนะครับ ทีมนี้นะครับ auto ตียาวๆสบายๆเลยนะครับ ส่วนผมเอาน้องพายฟักทองมาลงด้วยนะ เอามาเป็นตัวแท้งคู่กับโฮลี่นะครับ คือลูกน้องมันโกงมากนะ ลูกน้องของไอ้พายฟักทองเนี่ย อึดแถมยังตัดเลือดฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะ อ่ะ มาถึงบอสแล้วนะครับ บอสตัวนี้นะครับ มันจะข่วนแรงนะ อ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ นี่ครับ ข่วนคุณป้าโฮลี่กับพายฟักทองดูดิ ป้าโฮลี่ของผมเลือดลดไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ขนาดใส่ลดความเสียหายมาเยอะนะครับ ข่วนแรงมากนะ ผมเลยเอาพายฟักทองนะครับ มาช่วยแทงนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เลือดบอสก็เหลือน้อยแล้วนะ ผ่านชิวๆครับ สามดาวครับ เดี๋ยวมาดู damage แต่ละตัวนะ นี่ครับประมาณนี้นะ ผมขอข้ามไปด่านบอสเลยนะครับ เป็นด่าน episode สิบสามขีดสามสิบ นะครับ ผมจะเปลี่ยนสมบัตินะครับ จากเขาเป็นแว่นตานะครับ เอามา heal เพิ่มนะ ผมว่าน่าจะไม่ไหวนะ บอสน่าจะอึดมากนะครับ ตอนนี้ก็เคลียร์มอนธรรมดาไปก่อนนะครับ อืม กว่าจะถึงบอสนี่ต้องเคลียร์มอนไปเรื่อยเนี่ย ไม่เหมือน episode สิบสอง นะ ไปถึงก็เจอมังกรเลย โอเคมาเจอบอสนะครับโอ้โหบอสน่ากลัวมากเลย น่าจะเป็นพวกอสลามรวมตัวนะเป็นมอนสลามนะครับรวมตัวกันแล้วก็มันจะใหญ่ขึ้นนะ นี่ครับบอสนะครับมันจะจับตัวแท้งฝ่ายเรานะครับแล้วก็มันจะกัดนะทำให้ตัวแท้งฝ่ายเรานะครับทำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะ นี่ครับ กัด โอ้โหโอ้โหเลือดของป้าโฮลี่นะครับจะหมดหลอดเลยครับเมื่อกี้ กัดแรงมาก อือหือโดนรัดอีกครับ จะไหวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คิดว่าน่าจะไหวอยู่แหละ ไม่ใช่ว่ากัดทีเดียวโฮลี่รอบนี้ของผมปิวไปเลยนะ เอาปิวไปแล้ว อดได้สามดาวเลยนะครับอือหือน่าเสียดาย เอาใหม่เอาใหม่แก้ตัวใหม่นะครับ
Is everyone safe?
มาผมมีวิธีแก้ทางเลยนะครับเปลี่ยนจากแว่นตาเป็นขนนกนะครับรอบนี้น่าจะสามดาว auto เลยนะคิดว่า ผมว่ามันโจมตีแต่ตัวแท้งหลักเรานะครับคุณป้าโอลี่นะถ้าคุณป้าตายเกิดนะครับ ฝ่ายตรงข้ามน่าจะเลือดหมดพอดีนะ อ่ะจากการคำนวณนะครับ ตอนนี้ก็ตีมอนไปก่อนนะ
I will not falter!
มอนสามรอบไหมเนี่ยกว่าจะถึงบอส ไอ้พวกมอนนี้เคลียร์สบายๆเลยนะ อ่าโอเคมาถึงบอสแล้วนะครับ โจมตีไปเลยครับ
Witness the might of the seas!
นี่ครับ รอบแรกก็จับโฮลี่ไปแล้วนะ อ่ะเราก็ทำ damage ไปเรื่อยๆนะ
Witness the might of the seas!
นี่ครับเวลาปล่อยนะครับเลือดของป้าโฮลี่นะครับเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง มาครับ น่าจะต่อกัดรอบสองนะรอบนี้นี่ครับกัดต่อรอบสองแล้วนะครับ ตอนนี้เลือดบอสก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ อ่าโอเคครับนี่ครับตายเกิดครับใช้ขนนกชุบชีวิตมานะ อ่ะรอบนี้สามดาวแล้วนะครับ แนะนำนะครับให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นขนนกนะ สวย ได้มาสามดาวครับรอบนี้
I've documented everything with utmost
ส่วนการจัดท็อปปิ้งทีมโฮลี่นะครับโฮลี่ก็ให้ใส่เป็นลดความเสียหายล้วนเลยนะครับออฟรองก็เน้นไปทางลดความเสียหายนะครับประมาณนี้ นางฟ้าทะเลให้ใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับออฟรองก็เน้นไปทางลดความเสียหายครับ เอ เค นะครับใส่เป็น cool time ล้วนนะครับออฟรองก็เน้น cool time กับลดความเสียหายนะครับ เพียวนะครับใส่เป็น cool time ล้วนครับออฟรองก็เน้น cool time กับลดความเสียหายนะครับ ส่วนพายฟักทองครับใส่เป็นลดความเสียหายล้วนนะออฟรองก็เน้นไปทางลดความเสียหายนะ
Always with me.
เดี๋ยวมาดูเซตที่สองกันนะครับ มาพูดถึงเซตที่สองกันนะครับใครไม่มีคุณป้าโอลี่นะเอาดาร์กช็อกมาแทนได้นะครับในทีมนะครับประกอบด้วยดาร์กช็อกกับนางฟ้าทะเลเอเคแล้วก็สองฮิวนะครับจะเป็นเพียวแล้วก็น้องแกะนะสมบัติจะเป็นตำรานาฬิกาแล้วก็ขนนกนะครับรอบนี้นะครับเดี๋ยวลองจัดสองฮิวดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะ รอบก่อนนี้คือมีตัวฮิวตัวเดียวนะรอบนี้คิดว่าน่าจะฮิวได้ไหวอยู่นะ ใครไม่มีคุณป้าโฮลี่ก็ใช้เป็นดักช็อคก็ได้นะตัวเก่านะครับ ข้อดีของดักช็อคนะครับจะลดเกราะฝ่ายตรงข้ามด้วยนะเหมาะสำหรับการลงด่านนะครับตัวดักช็อคนะ ตอนนี้ก็เคลียร์มอนไปก่อนนะครับ
Witness the might of the seas!
อ่ามาถึงบอสแล้วนะไม่รู้ว่าบอสนะครับจะกัดดักช็อคทีเดียวตายหรือเปล่านะเพราะผมใส่ลดความเสียหายมาน้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอบอสกัดก่อนนี่ครับ บอสกัดไปแล้วนะครับดักช็อคนะครับก็ไม่สามารถโจมตีได้นะ แต่ผมคิดว่าน่าจะไหวอยู่นะสองฮิวอ่ะ มันฮิวเพิ่มเลือด นี่ไง เลือดของดักช็อคนะครับเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะผมรู้แล้วผมว่าไม่เกี่ยวแหละขนาดโอลี่ของผมใส่ลดความเสียหายตั้งสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เวลาบอสโยนนะครับเลือดก็เหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดักช็อคของผมใส่ลดความเสียหายน้อยนะเลือดก็พอๆกับโอลี่นะครับ อ่านั่นไง รอบนี้ผมว่าน่าจะไม่ได้ใช้ขนนกนะนั่นเลยครับเพราะว่ามีสองฮิวนะครับช่วยฮิวนะ แนะนำไม่ใช้สองฮิวดีกว่านะครับ อ่ะผมว่าทีมสอง work สุดนะครับ work กว่าทีมแรกอีกนะมีสองฮิวนะครับช่วยยื้อเลือดไว้นะ เดี๋ยวมาดูท็อปปิ้งแต่ตัวครับดักช็อคนะครับก็ใส่เป็นลดความเสียหายล้วนนะครับ ออฟรองก็ประมาณนี้ครับลดความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองครับนางฟ้าทะเลครับไม่ใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับออฟรองก็เน้นไปทางลดความเสียหายครับ ตัวต่อไป เอ เค ครับไม่ใส่เป็น cool time ล้วนนะครับส่วนออฟรองก็เน้นไปทางลดความเสียหายนะครับแล้วก็ cool time ด้วยนะเปรี้ยวเหมือนกันครับไม่ใส่เป็น cool time ล้วนออฟรองก็เน้น cool time กับลดความเสียหายนะครับส่วนตัวสุดท้ายน้องแกนะครับใส่เป็น cool time ล้วนนะครับออฟรองก็เน้นไปทาง cool time ครับแล้วก็ลดความเสียหายนะครับประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ